ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงมีพระญาณอันหาที่สุดมิได้ด้วยเสียงเกล้า ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระธรรมอันประเสริฐ ซึ่งเป็นเครื่องนำออกจากภพด้วยเสียงเกล้า ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระสงฆ์ผู้ปราศจากกิเลสทั้งปวง และเป็นบ่อกเกิดแห่งคุณความดีด้วยเสียงเกล้า ขอความสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ใจบุญใจกุศลทุกๆท่านนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องราวที่จะได้รับฟังกันในวันนี้ก็มาจากพระสุตตันตปิฎก อยู่ในขุททกนิกาย คาถาธรรมบท อยู่ในโกธวรรค มีสองเรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องแรกก็คือเรื่องอตุลอุบาสก เรื่องที่สองก็เป็นเรื่องภิกษุฉัพพัคคีย์นะคะ ทีนี้เรามาฟังเรื่องแรกก็คือเรื่องอตุลอุบาสกนะคะ พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภอุบาสกชื่อว่าอตุละ แล้วก็ตรัสพระธรรมเทศนาว่า โปราณเมตังเป็นต้น ความพิสดารว่าอตุละนั้นเป็นอุบาสกชาวกรุงสาวัตถี มีอุบาสกเป็นบริวารห้าร้อยคน วันหนึ่งอตุละนั้นได้พาพวกอุบาสกเหล่านั้นไปวิหารเพื่อต้องการฟังธรรม โดยใคร่จะฟังธรรมในสำนักของพระเรวัตตเถระ ได้ไหว้พระเรวัตตเถระแล้ว ก็พระเถระนั้นเป็นผู้ยินดีในการหลีกเล้น เที่ยวไปอยู่ผู้เดียวเหมือนราชสีห์ ฉะนั้นท่านจึงไม่กล่าวอะไรกับอุบาสกเหล่านั้น อตุระจึงโกรธว่าพระเถระนี้ไม่กล่าวอะไรเลย จึงลุกขึ้นไปยังสำนักของพระสารีบุตรเถระ ยืนอยู่ณที่โคนส่วนข้างหนึ่ง เมื่อพระเถระกล่าวว่า พวกท่านมาด้วยต้องการอะไร อตุละจึงกล่าวว่า ท่านขอรับ ผมพาอุบาสกเหล่านี้เข้าไปหาพระเรวัตเถระ เพื่อต้องการฟังธรรม พระเถระไม่กล่าวอะไรแก่ผมนั้นเลย ผมนั้นโกรธพระเถระนั้นจึงได้มาที่นี้ ขอท่านจงแสดงธรรมแก่ผมด้วยเถิด ลำดับนั้นพระเถระกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นพวกท่านจงนั่งเถิดอุบาสกทั้งหลาย แล้วแสดงอภิธรรมกถาอย่างมากมาย อุบาสกโกรธว่า ชื่อว่าอภิธรรมกถานั้นละเอียดยิ่งนัก สุขุมยิ่งนัก พระสารีบุตรเถระแสดงอภิธรรมอย่างเดียวมากมาย พวกเราต้องการอะไรด้วยอภิธรรมเหล่านี้ ดังนี้แล้วก็ได้พาบริษัทไปยังสำนักของพระอานนทเถระ แม้เมื่อพระอานนทเถระกล่าวว่า ทำไมอุบาสก อตุระจึงกล่าวว่า ท่านขอรับ พวกผมเข้าไปหาพระเรวัตเถระ เพื่อต้องการฟังธรรม ไม่ได้แม้แต่การสนทนาและปราศัยในสำนักของท่าน เลยโกรธ แล้วจึงมายังสำนักของพระสารีบุตรเถระ แม้พระเถระนั้นก็แสดงอภิธรรมอย่างเดียว ละเอียดนัก แล้วก็มากมายแก่พวกผม พวกผมโกรธ แม้ต่อพระสารีบุตรเถระนั้นว่า พวกเราต้องการอะไรด้วยอภิธรรมนี้ แล้วจึงมาที่นี้ ขอท่านจงแสดงธรรมกถาแก่พวกผมเถิดขอรับ พระอานนทเถระกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นขอพวกท่านจงนั่งฟังเถิด พระอานนทเถระแสดงธรรมแก่พวกเขาแต่น้อยๆ ทำให้เข้าใจง่าย พวกเขาโกรธต่อพระเถระแล้วก็ไปยังสำนักของพระศาสดา ถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ลำดับนั้นพระศาสดาก็ตรัสกับพวกเขาว่า อุบาสกทั้งหลาย พวกท่านมาทำไมกัน พวกอุบาสกก็ทูลว่าเพื่อต้องการฟังธรรมพระเจ้าข้า พระศาสดาก็ตรัสว่า ก็พวกท่านฟังธรรมแล้วหรือ พวกอุบาสกก็ทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เบื้องต้น พวกข้าพระองค์เข้าไปหาพระเรวตะเถระ ท่านไม่กล่าวอะไรกับพวกข้าพระองค์เลย พวกข้าพระองค์ก็โกรธท่านแล้วจึงไปหาพระสารีบุตร พระเถระนั้นก็แสดงอภิธรรมแก่พวกข้าพระองค์มากมาย พวกข้าพระองค์กำหนดอภิธรรมนั้นไม่ได้จึงโกรธ แล้วเข้าไปหาพระอานนทเถระ พระอานนทเถระนั้นก็แสดงธรรมแก่พวกข้าพระองค์น้อยนัก พวกข้าพระองค์โกรธแม้ต่อท่านแล้วมาในที่นี้ พระศาสดาสดับถ้อยคำของพวกเขาแล้ว จึงตรัสว่า อตุละ ข้อนั้นเขาเคยประพฤติกันมาตั้งแต่โบราณทีเดียว ชนทั้งหลายติเตียนทั้งคนนิ่ง ทั้งคนพูดมาก ทั้งคนพูดน้อยทีเดียว ด้วยว่าอันเขาพึงติเตียนอย่างเดียวเท่านั้น หรือว่าผู้อันเขาพึงสรรเสริญอย่างเดียวไม่มีเลย แม้พระราชาทั้งหลาย คนบางพวกก็นินทา บางพวกก็สรรเสริญ แผ่นดินใหญ่ก็ดี พระอาทิตย์และพระจันทร์ก็ดี ธาตุมีอากาศเป็นต้นก็ดี คนบางพวกนินทา บางพวกสรรเสริญ แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประทับนั่งแสดงธรรมในท่ามกลางบริษัทสี่ บางพวกนินทา บางพวกสรรเสริญ ก็การนินทาและการสรรเสริญของพวกอันธพาลไม่เป็นประมาณ แต่ผู้ที่ถูกบัณฑิตผู้มีปัญญาติเตียนจึงชื่อว่าเป็นอันติเตียน ผู้อันบัณฑิตสรรเสริญแล้วก็ชื่อว่าเป็นอันสรรเสริญ ดังนี้แล้วก็ได้ทรงภาษิตพระคาถาเหล่านี้ว่า โบราณเมตังอตุละ เนตังอัจฉตนามิวะเป็นต้น แปลความว่า อตุละ การนินทาและการสรรเสริญนั้นเป็นของเก่า นั่นไม่ใช่เหมือนมีในวันนี้ ชนทั้งหลายย่อมนินทาผู้นิ่งบ้าง ย่อมนินทาผู้พูดมากบ้าง ย่อมนินทาผู้พูดพอประมาณบ้าง ผู้ไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก คนผู้ถูกนินทาโดยส่วนเดียว หรือว่าอันเขาสรรเสริญโดยส่วนเดียวไม่ได้มีแล้ว จักไม่มีและไม่มีอยู่ในปัจนี้ ตรงนี้ก็หมายความว่าคนที่จะถูกนินทาอย่างเดียวนะคะ หรือคนที่จะถูกคนสรรเสริญอย่างเดียวนั้นน่ะ อดีตก็ไม่มี อนาคตก็ไม่มี ปัจจุบันก็ไม่มีนะคะ ทีนี้ในพระคาถาก็บอกว่า หากว่าวิญญูชนก็คือบัณฑิต ใคร่ครวญแล้วทุกๆวันสรรเสริญผู้ใด ซึ่งมีความประพฤติไม่ขาดสาย มีปัญญา เป็นผู้ตั้งมั่นด้วยปัญญาและศีล ใครเล่าย่อมควรเพื่อติเตียนผู้นั้นผู้เป็นดั่งแท่งทองชมพูนุช แม้เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายก็สรรเสริญเขา ถึงพรหมก็สรรเสริญแล้ว อรรถกถาก็อธิบายว่าคนชื่อว่าไม่ถูกนินทาย่อมไม่มีในโลกนี้ แม้โดยประการทั้งปวง ก็การสรรเสริญหรือการนินทาของชนที่เป็นพาลชนนั้นไม่เป็นประมาณ แต่บัณฑิตทั้งหลายใคร่ครวญแล้ว คือทราบเหตุแห่งนินทา หรือเหตุแห่งการสรรเสริญแล้วทุกๆวัน ย่อมสรรเสริญบุคคลใดที่ชื่อว่ามีความประพฤติไม่ขาดสาย เพราะเป็นผู้ประกอบด้วยสิกขาอันไม่ขาดสาย ผู้ที่ชื่อว่ามีปัญญา เพราะเป็นผู้ประกอบด้วยปัญญาอันรุ่งเรืองในธรรม ผู้ที่ชื่อว่าเป็นผู้ตั้งมั่นด้วยปัญญาและศีล เพราะเป็นผู้ประกอบด้วยปัญญาอันเป็นโลกิยะและโลกุตระ และด้วยปาริสุทธิศีลสี่ ใครเล่าจะนินทาคนเหล่านี้ได้ เพราะเขาเปรียบเหมือนแท่งทองชมพูนุช ไม่ต้องบุไม่ต้องขัดอีกแล้ว ไม่ใช่แต่มนุษย์เท่านั้นที่จะสรรเสริญ เทวดาและพรหมในหมื่นจักรวาลก็สรรเสริญบุคคลนั้นเหมือนกัน ในการจบพระธรรมเทศนา อุบาสกเหล่านั้นทั้งห้าร้อยคน ดำรงอยู่แล้วในโสดาปัตติผลดังนี้แล เรื่องอตุลอุบาสกก็จบลงนะคะ พระสูตรที่สองที่จะได้ฟังในวันนี้ก็เป็นเรื่อง ภิกษุฉัพพัคคี พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเวฬุวันวิหาร ทรงปรารภภิกษุฉัพพัคคี แล้วก็ตรัสพระธรรมเทศนาว่า กายัปปะโกปังเป็นต้น ความพิสดารว่าวันหนึ่งพระศาสดาทรงสดับเสียง คตะคตะ ก๊อกก๊อก แห่งภิกษุเหล่านั้นผู้ถือไม้เท้าทั้งสองมือ สวมเขียงเท้าไม้ จงกรมอยู่บนหลังแผ่นหิน พระพุทธองค์ก็เลยตรัสถามว่า อานนท์ นั้นเสียงที่ชื่อว่าอะไรหรือ พระอานนท์เถระก็ทูลว่า เป็นเสียงคตะคตะ แห่งพวกภิกษุฉัพพัคคี ผู้สวมเขียงไม้จงกรมอยู่ จึงทรงบัญญัติสิกขาบท แล้วก็ตรัสว่า ธรรมดาภิกษุควรรักษาทวาร มีกายทวารเป็นต้น ดังนี้แล้ว เมื่อจะทรงแสดงธรรม จึงได้ทรงภาษิตพระคาถาว่า กายัปปะโกปัง รักเขยยะ กาเยนะสังวุโตสิยา เป็นต้น แปลความว่า พึงรักษาความกำเริบทางกาย พึงเป็นผู้สำรวมทางกาย พึงละกายทุจริตแล้ว ประพฤติสุจริตทางกาย พึงรักษาความกำเริบทางวาจา พึงเป็นผู้สำรวมทางวาจา พึงละวจีทุจริตแล้ว ประพฤติสุจริตทางวาจา พึงละความกำเริบทางใจ พึงเป็นผู้สำรวมทางใจ พึงละมโนทุจริตแล้วประพฤติสุจริตทางใจ ธีรชนทั้งหลาย สำรวมทางกาย อนึ่ง สำรวมทางวาจา สำรวมทางใจ ธีรชนเหล่านั้นแล ชื่อว่า สำรวมรอบคอบดีแล้ว ทีนี้กายทุจริตสามนะคะ ก็คือ หนึ่ง การฆ่าสัตว์ สอง การลักทรัพย์ สาม การประพฤติผิดในกาม วจีทุจริตสี่ก็คือ หนึ่ง การกล่าวเท็จ สอง การกล่าววาจาส่อเสียด สาม การกล่าววาจาหยาบ สี่ การกล่าววาจาที่ไม่เป็นประโยชน์ มโนทุจริตสามก็คือ หนึ่ง การเพ่งเล็งอยากได้ของของผู้อื่น สอง การคิดพยาบาทปองร้ายผู้อื่น สาม การเห็นผิดก็คือมิจฉาทิฏฐินะคะ ส่วนกายสุจริตสามก็คือ หนึ่ง เว้นจากการฆ่าสัตว์ สอง เว้นจากการลักทรัพย์ สาม เว้นจากการประพฤติผิดกาเม ส่วนวจีสุจริตสี่ก็คือ หนึ่ง เว้นจากการกล่าวคำเท็จ สอง เว้นจากการกล่าววาจาส่อเสียด สาม เว้นจากการกล่าววาจาคำหยาบร้าย สี่ เว้นจากการกล่าววาจาที่ไม่เป็นประโยชน์ มโนสุจริตสามก็คือ หนึ่ง อนภิชฌา มีการสังวรเพื่อไม่ให้อภิชฌาเกิด สอง อภยาปาทะ มีการสังวรเพื่อไม่ให้พยาบาทเกิด สาม สัมมาทิฏฐิ ก็คือมีความเห็นถูกนั่นเอง ในการจบพระธรรมเทศนาชนเป็นอันมากก็บรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แล เรื่องภิกษุฉัพพัคคีย์ก็จบลงนะคะ ขออำนาจแห่งบุญกุศลที่พวกเราได้ฟังพระสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งโดยการอ่านและการฟัง รวมทั้งการใคร่ครวญ การค้นคิด ที่พวกเราได้เจริญแล้วนี้ จงเป็นอุปนิสัย เป็นอัธยาศัย ให้รู้ยิ่งในธรรมที่ควรรู้ ให้ละในธรรมที่ควรละ ทำให้แจ้งในธรรมที่ควรทำให้แจ้ง ให้เจริญในธรรมที่ควรเจริญ มีการเจริญอริยสัจสี่ อันเป็นธรรมที่พ้นทุกข์ ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้โดยทั่วหน้ากัน ทุกๆท่านเทอญ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะคะ